ผีกระหังกับผีปอบบ้านหนองคำ
ตอนที่หนึ่ง บ้านหนองคำกับเสียงลึกลับ ทุ่งนาบ้านหนองคำทอดยาวออกไปไกลจนสุดตา บ่ายนั้นฟ้าหลังฝนใสสะอาด กลิ่นดินชื้นลอยประปนไปกับกลิ่นหญ้าอ่อนที่เพิ่งถูกตะวันออกมาแตะแผ่วๆ เสียงเขียดงูเล็กๆแซงขึ้นจากคันนาเหมือนวงเพลงใต้ดิน ต้นตาลสูงตั้งคอยยามริมทุ่ง ลมพัดใบตาลกวัดแกว่งเบาๆ คล้ายมือคนเฒ่าคนแก่โบกไหวให้ผู้เดินผ่าน คำสิงใช้มือปาดเหงื่อบนหน้าผาก ปลายจอบวางพิงคันนา เขายืนมองแปลงข้าวที่เกี่ยวเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นกองฟ่อน หนุ่มวัย ยี่สิบห้า ผิวคล้ำแดด ไหล่กว้าง แข็งแรงจากการทำนามาแต่เล็ก เขาไม่ค่อยพูดมาก แต่เวลากล่าวคำใดก็ตรงไปตรงมา คนทั้งหมู่บ้านรู้ว่าคำสิงใจสู้ ไม่หวั่นอะไรนัก รวมทั้งข่าวลือเรื่องผีกระหังกับผีปอบที่คนแก่ชอบหยิบมาเล่าในวงข้าวเฮือน โอ้ยบ่เกินสองมื้อก็เสร็จไถดะขั้นนี่ เขาพึมพำกับตัวเอง ก่อนเห็นเงาบางคนเดินเลียบคันนามา คำสิง เอื้อยเอิ้นกะบ่หัน เสียงหวานแกล้มลมดังมา แสงดาว หญิงสาวตาใสผิวคล้ำอมคล้ำ กำลังถือกระติบข้าวเหนียวกับกล้วยปิ้งมาด้วย เธอเป็นลูกสาวแม่คำล่าแม่ค้ากับข้าวตลาดน้อย ผมยาวถูกมัดสูงอย่างเรียบง่าย คำสิงยิ้ม มากแต่ดีแท้ข้อยกำลังเมื่อยท้องพอดี ทั้งสองนั่งริมคันนา ลมเย็นพัดผ่านจนใบหญ้าเอนตาม แสงดาวแกะกล้วยแบ่ง กินแน่ คักๆนี่ แม่เฮาเพิ่งปิ้งใหม่ คำสิงรับมากัด ควันหอมของกล้วยปิ้งลอยขึ้นนิดๆ อร่อยแท้เด้อ เขาว่าขณะที่สายตาเหลือบไปทางชายป่าบ้านหนองคำ โพรงไม้บางต้นยังเก็บความมืดหลังฝนไว้ เมื่อคืนบ้านเฮาเงียบโพด สุนัขเฮือนเจ้ายังเห่าเศร้าๆบ่ แสงดาวเลิกคิ้วน้อยๆ บ่เห็นเด้ แต่แม่ว่าแอบได้ยินเสียงคือใบกล้วยกระเพื่อจ้าๆทางท้ายคอกครัว เห็นเอาแม่บ่กล้านอนคนเดียว คำสิงหัวเราะ <laughs> ฮ่าเฮ็ดจั่งซี้ก็สิตื่นเต้นไปทั่วบ้านละ คนเฒ่าเล่าแล้วว่าเป็นผีกระหัง บักหำก็สิโยกตามเป็นพวกกันหมด แสงดาวค้อนใส่ เจ้าอย่าหัวเด้อ คนเฒ่าเขาบอกมีอยู่จริง เดิกๆอย่าออกไปไสปานบ่มีธุระล่ะ เข้าใจบ่ คำสิงยักไหล่ บ่เชื่อของบ่เห็นตาข้อยว่ามันแค่เสียงลมกับใบกล้วยหั่นละ แสงดาวก้มหัวนิดๆ บ่ฮู้ดอก แต่นางพุดไทบ้านเมื่อคืนน้ำเสียงสั่นๆเล่าให้แม่ฟัง เห็นเงาคนยืนแนบคอกควาย พอเอิ้นก็หายวับ คำสิงเงียบทันที ใบหน้าครุ่นคิด นางพุดเป็นคนแก่ใจคอหนักแน่น ไม่ค่อยพูดอะไรเลื่อนลอย เอาถ้าเป็นจังสั่นข่อยสิผ่านไปเบิ่งคอกครัวเชิงแล่ง แสงดาวพยักหน้า ก่อนยื่นด้ายสีแดงเล็กๆให้ แม่ผูกให้ข้าเจ้าเอาไว้กันของบ่ดี เขาว่าผีเห็นแล้วบ่ค่อยมาทางนี้คำสิงรับมามองยิ้มยิ้ม แต่ก็ผูกไว้ที่ข้อมือ เหมือนแลงเจ้ารออยู่เฮือนเด้อ ถ้าเจ้าไป แนวนั้น ระวังโตไว้คือกัน ฟ้าเริ่มกลายเป็นสีทองแดงเมื่ออาทิตย์คล้อยต่ำ เสียงพิณจากบ้านด้านทิศเหนือดังแว่วเข้ามา เป็นพวกเด็กหนุ่มกำลังซ้อมสีพิณเพื่อเล่นในงานบุญข้าวจี่ที่จะมาถึงปลายเดือนนี้ หนองน้ำใกล้บ้านใสสะอาด เห็นเงายอดตาลลายไปตามผิวน้ำเหมือนภาพแกะสลัก คืนนั้นบ้านหนองคำสงบผิดสังเกต อากาศเย็นจัดตั้งแต่หัวค่ำ กลิ่นไอดินยังไม่หาย คำสิงตักน้ำล้างหน้าตื่นเต็มตา เขาสะพายมีดพร้าสั้นเก่าเสียบเอว หยิบไฟฉายดวงย่อม แต่ก็ไม่ได้เปิด มุ่งหน้าไปทางท้ายหมู่บ้าน เขารู้เส้นทางดี คันนาที่เคยเดินทุกวันทั้งฤดูปลูกและเกี่ยว แต่ยามค่ำคันนาเหมือนเป็นคนละโลก แผ่นดินที่เคยคุ้นกลายเป็นแนวทางลึกลับ ร่องน้ำที่เคยข้ามกลายเป็นเงาดำที่อาจซ่อนอะไรไว้ก็ไม่รู้ เขาผ่านเถียงนาของลุงจันทร์ ไฟตะเกียงยังส่องแสงอยู่ในเฮือนน้อย ลุงคงจันทร์สูบยาเส้นอยู่ เขาคิดจะไปทัก แต่กลัวเสียเวลา เขาอยากไปถึงคอกวัวของนางพุธก่อนเที่ยงคืน เมื่อถึงคอกวัว เสียงหายใจหนักของวัวสองตัวดังเป็นจังหวะ พวกมันดูสงบ อาจเพราะเย็นสบาย คอกไม้ไผ่อบไว้เป็นวง เจวิตผูกแน่นหนา ใต้ต้นกล้วยข้างคอก ใบใหญ่ห้อยลงมาหลายแผ่ คำสิงเหลียวซ้ายเหลียวขวา เขารู้สึกถึงลมเย็นที่พัดเฉียงท้ายคอก จนขนอ่อนตั้ง แม่ อย่าคิดมากเด้อบักคำ เขากระซิบกับตัวเอง ก่อนเดินอ้อมคอกช้าๆ ส่องไฟฉายดวงเล็กไปตามพื้น น้ำฝนขังไปแอ่งสะท้อนดาวบนฟ้า ดาวเต็มท้องฟ้าราวกับเมล็ดข้าวสารหวาน มือหนีงามโพด จู่ๆ เสียงสุนัขจากบ้านถัดไปเห่ารัว เห่าติดต่อกันหลายที แล้วก็เงียบ คำสิงหยุดนิ่ง บอกตัวเองให้ฟังเฉพาะหู ฟังเสียงอื่นที่ซ่อนอยู่ในความเงียบนั้น เงียบ เงียบยิ่งกว่าเงียบ จนกระทั่ง วิบ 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 เสียงคล้ายใบกล้วยกระพือดังขึ้นเหนือหัว เหมือนมีใครตีน้ำลมให้แตกกระจาย คำสิงเงยหน้าขึ้นทันที เงาดำบางอย่างพุ่งผ่านยอดกล้วย ใบใหญ่ไหวแรงจนเดือดเสียงเสียดสี ฟึบ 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 เขารีบวิ่งไปหลังคอกบัว เสียงน้ำพุ่งไปทางแนวต้นตาลท้ายทุ่ง ปีก ใช่ มันเหมือนปีก แต่ไม่ใช่ปีกนก ปีกนั้นกว้างและหนัก ใบกล้วยสองใบผูกกับท่อนไม้ หัวไหล่ใครบางคนขยับ แผ่นหลังดำทะมึนราวราตรี แต่นั่นก็แค่เงา สายตาคงหลอกเขา เขาพยายามบอกตัวเอง ผู้ใด คำสิงตะโกนถาม กำมีดพร้าแน่น แต่เงานั้นไปไวเกินคาด ราวกับลมพา เขาตัดสินใจไล่ตาม วิ่งข้ามคันนาที่เลื่อนจากฝนเก่า รองเท้ายางเปื้อนโคลน ต้นหญ้าบาดหน้าแข็ง ทว่าความอยากรู้บังคับให้ก้าวไม่หยุด เสียงต้นตาลไหวตามลมแปลเป็นเสียงดังก้องถึงหัว แล้วเสียงนั้นก็แผ่วลงพร้อมเงาที่เลือนหาย คำสิงหยุดหอบ หายใจเป็นอายน้ำขาวในอากาศเย็น หลอนตัวเองบอ เขาพึมพำ แต่มือยังสั่นเล็กน้อย เขาตัดสินใจแวะเฮือนตะเวียง หมอธรรมผู้เฒ่าของหมู่บ้าน เฮือนตะเวียงอยู่ไม่ไกลจากวัด ใต้ถุนสูง ไม้เก่าทาแยะแต่สะอาด หิ้งพระมองเห็นจากนอกหน้าต่าง ไฟตะเกียงยังลุกจุดอยู่ ตะเวียงกึ่งนั่งกึ่งนอนบนแคร่ไม้ ข้างตัวมีปืนแก๊ปเก่าแขวนไว้ แต่ไม่เคยใช้จริงนานแล้ว
มากะดึกแท้คำสิง ตาเวียงพูดทั้งที่ยังไม่หันมามอง ราวกับรู้ตั้งแต่แรกว่าเขากำลังยืนอยู่ข้างเสา ตาเวียง ข้อยเห็นของแปลกๆแถวคอกวัวนางพุด บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เสียงคือใบกล้วยกระพือ ย้อนคืนฝนตกบ่ หรือเป็น ตาเวียงหันมาช้าๆ ดวงตาแก่แต่อ่านใจคนได้ บักหล้า ผาก็อยู่คู่กับบ้านหนึ่ง ถ้าจิตคนเปิดทางให้ ของมันก็เข้า ถ้าจิตแน่วแน่ มันก็อยู่ไกล เขาหยิบด้ายสีแดงจากตลับไม้เล็กๆ มานี่ ข้อยผูกให้ มัดใจขึ้นแน่ นะปัดตลอด มือเหี่ยวย่นของตาเวียงจับข้อมือคำสิงแน่น เขาผูกด้ายแดงแล้วเป่าคาถาเบาๆ ลมจากปากแก่ปะทะข้อมืออุ่นขึ้นอย่างน่าแปลก เจ้าอยากรู้สิ่งที่บ่เห็นตา เจ้าก็ต้องใจนิ่งกว่าลม ตาเวียง คำว่าผากระหัง ผาปอบมันเป็นจั่งใดแน่ ความจริงบ่ คำสิงถาม ดวงตาตั้งใจฟัง ตาเวียงถอนหายใจยาว พวกมันบ่ใช่ผีแต่กำเนิดแท้ๆ หลายเทื่อเป็นของที่คนทำ คนอยาก คนโลภ คนฮ้าย เฮ็ดให้วิญญาณหลงทาง กระหังสิบินหาของคาวยามค่ำ บางเทื่อบ่ใช่ปีกแท้ เป็นแต่ของทำให้บินได้ ส่วนปอบ มันซ่อนในเงาคน กินของสดในตัวคน สัตว์ ยามหาเจ้าของใหม่ มันสิคลานขึ้นเงางู อยู่ใกล้ผู้ใดใจอ่อน ใจโลภ ใจอิจฉา คำสิงฟังแล้วเม้มปากแน่น ถ้าจริงจั่งใดเฮาจั่งสิหยุดมันได้ หมู่บ้านเฮาเคยมีคนขับได้ หลายสิบปีก่อน เขาเป็นหมอธรรมแท้ มีโลหิตทางนี้ บางที เจ้าก็อาจสืบสายอยู่เด้อ คำสิง ตาเวียงมองใบหน้าเขายาวนาน ราวกับมองทะลุลงไปถึงกระดูก ข่อยบ่เชื่อดอกตา ข่อยเป็นแค่คนทำนา คำสิงหัวเราะห้วนๆกลบเกลื่อนความไม่แน่ใจ ตาเวียงไม่ยืนกราน บ่เป็นหยัง คืนนี้กลับไปอยู่บ้านเจ้าก่อน อย่าไปท้าทายของขลังเฮ็ดหยังหลาย คนมีชีวิตอยู่นี่ละสำคัญ คำสิงไหว้ลา พอเดินออกจากเฮือนตาเวียงเขาหยุดยืนใต้ต้นหว้าหน้าวัด แสงจากกุฏิส่องลอดช่องไม้เป็นลายเส้นผอมยาวบนพื้น กบร้อมรับกันไปรอบสระวัด ท้องฟ้ายิ่งดึกยิ่งเปิดกว้าง ดาวหนาแน่นราวจะตกลงมา ระหว่างทางกลับเขาเลียบไปทางรั้วไม้ไผ่บ้านแม่คำล่า เพลงพิณยังดังคลอเบาๆจากไกลๆ เขายืนมองเฮือนแสงดาวอยู่ครู่หนึ่ง ไฟในเรือนชั้นบนดับไปแล้ว เหลือแต่แสงจันทร์สำลักเมฆที่ไหลผ่านช้าๆ เขายกมือจับด้ายแดงที่ข้อมือแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ก่อนหันหลังกลับไปทางคอกวัวอีกครั้ง ใจหนึ่งอยากพิสูจน์ให้ชัด จะได้จบเรื่องเล่าเสียที เมื่อถึงคอกวัว เสียงลมหยุดสนิท เหมือนฟ้ากลั้นหายใจ กลิ่นคาวบางอย่างแล่นแตะจมูก ไม่ใช่กลิ่นวัว ไม่ใช่กลิ่นโคลน เป็นกลิ่นเหล็กคาวคาว เฉือนหายใจให้สั้นลง คำสิงฉายไฟช้าๆ พื้นโคลนปรากฏรอยเหมือนฝ่าเท้าคนจมลึก สลับกับรอยขูดเป็นเส้นยาวคล้ายอะไรหนักลากผ่าน เขาคุกเข่าลงแตะ โคลนยังเปียกใหม่ ผู้ใดอยู่แถวนี้ เขาตะโกนอีกครั้ง เสียงสะท้อนคืนมาหาเขาเอง เขาหยิบพร้าขึ้น ตั้งท่าจะเดินตามรอยที่ลากออกไปหลังคอก แต่ก่อนจะก้าว แสงบางอย่างตกลงตรงหน้า หยดเล็กๆ สีดำแดงบนโคลน เลือด เขาเงยขึ้นทันที เงาดำใหญ่วูบผ่านริมใบกล้วย เสียงวิบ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 ครืนต่ำเหมือนกิตติศัพท์เก่าแก่ถูกฉีกเปิด เขาเห็นเสี้ยงรูปร่างคนท่อนบนกว้าง แขนเหยียดกางคล้ายมีบางอย่างผูกไว้ตรงรักแร้ เป็นใบกล้วยผูกแนบไม้ไผ่สองเส้น ขาของเงานั้นไม่แตะพื้นแต่เหมือนแกว่น ลอยตัวเหนือรั่นคอกวัวได้อย่างไม่น่าเชื่อ วัวในคอกสะดุ้งลุกพรวดพร้อมกัน ดวงตาขาวโพลงสะท้อนแสงไฟฉาย คำสิงก้าวพุ่งไปโดยสัญชาตญาณ ยาก เขาเงื้อพร้าฟาดขึ้นสู่ความมืด มีแต่ลมที่ถูกผ่า เงาดำนั้นผละไปอย่างรวดเร็ว ราวรู้ทิศทางดี ปีกใบกล้วยเฉียดยอดหงา จนยอดหงานอนราบเป็นแนว คำสิงไล่ตามสามสี่ก้าว แต่ก็ต้องชะงักเมื่อเท้าจมโคลนลึกกึ่งถึงข้อเท้า เงียบ อีกครั้ง ครั้งนี้เงียบยิ่งกว่าเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตนเองเต้น เขายืนหอบ หูอือ มือยังยกพร้าไม่ยอมวาง แล้วเสียงใหม่ก็แทรกกลางยาวต่ำๆจากด้านล่าง สู้ สู้ เขาชี้ไฟฉายลงพื้น เงาดำเล็กๆ คล้ายเงางูไหลไปตามขอบคอก ก่อนสลายหายไปเข้าใต้กระดานมุมคอก เหมือนจะมุ่งไปทางบ้านใครบางคน เขาจำได้ทันที ทางนั้นคือทางไปบ้านแสงดาว คำสิงหน้าเคร่ง รีบวิ่งฝ่าโคลนกลับไปทางหมู่บ้าน จิตใจข้างในสับสน เหมือนมีกระดิ่งสั่นอยู่ในอก เขาข้ามคันนาทีละสองสามก้าว ไฟฉายในมือสั่นพร่าเพราะแรงวิ่ง เมื่อถึงรั้วไม้ไผ่บ้านแม่คำล่าเขาตะโกนเรียก แสงดาว แม่คำล่า เปิดประตูแน่ ไฟตะเกียงในชานบ้านติดขึ้นวูบ แม่คำล่าในผ้าถุงกับเสื้อแขนยาวสีขาวยืนงัวเงีย อีหลายังคือเสียงโหวกเวกดึกๆ แม่เปิดเด้อข่อยเป็นคำสิง เสียงเขาสั่นโดยไม่ตั้งใจ เสียงฝีเท้าเบาๆรีบลงบันได คำสิง เกิดจังใด แสงดาวแหวกม่านออกมา เธอจับชานบันไดพยุงลมหายใจ ดูอ่อนแรงผิดปกติ เจ้าเป็นหยังกระดายหนาสีดโพด คำสิงเอื้อมมือประคองแขนเธอ ได้ความเย็นที่ฝ่ามืออย่างน่าตกใจ แสงดาวยิ้มฝืนบ่เป็นหยังดอก มื้อนี้เวียนหัวนิดหน่อย ตั้งแต่แลงแล้วบ่ค่อยอยากกินข้าวบ่ดีดอก แม่คำล่าบ่น ตั้งแต่นางพุดว่าเห็นเงาคน เฮือนเฮากับบรรยากาศแปลกๆ กลิ่นข้าวคละคลุ้งคืออยู่ในครัวตลอดทั้งบ่าย ไปเอาน้ำมนต์จากตะเวียงมาหดให้แน่บ่คำสิงสบตาแสงดาว ก่อนตัดสินใจเล่า เมื่อกี้ข่อยเห็นของแปลกๆแถวคอกวัว คือเสียงที่คนลือกันบ่ฮู้มันเป็นผีบ่แต่มันบินได้ บักใบกล้วยใหญ่ผูกปีก แล้วของเล็กๆ คล้ายเงางูไหลไปทางนี้ข่อยเลยรีบมาเบิง แสงดาวตัวสั่นวูบหนึ่ง แต่ฝืนยิ้มบ่มีหยังดอกคำสิง เจ้าคงเห็นลมพัดใบกล้วย เงาลมเล่นตา ก่อนคำสิงจะตอบเสียงสุนัขหน้าซอยก็เห่าอีกชุดหนึ่ง คราวนี้เสียงใกล้เข้ามา มันเห่าจากซ้ายไปขวาเหมือนวิ่งตามอะไรบางอย่าง เสียงฝีเท้าวิ่งฝ่าหญ้ากระทบกันซวบซ่าซวบซ่า แล้วเงียบกริบ
แม่คำล่าสะดุ้งล่นล่านไปหยิบมีดด้ามสั้นจากห้องครัว ข่อยบอกแล้วบ่ให้ไปเปิดประตูดึกๆ คำสิงเหลียวซ้ายแลขวา ปิดเฮือนไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวข่อยนั่งเฝ้าตั้งแต่นี้จนฮอดสว่าง แม่คำล่าพยักหน้า แสงดาวจะค้าน แต่ก็อ่อนแรงลง เหมือนหมดแรงทันที เธอเอนตัวพิงเสาไม้ข่อยมึนหัว อยากนอน เอาขึ้นไปนอน เดี๋ยวข่อยอยู่เฝ้า คำสิงพูดเสียงนุ่ม เขาเดินออกมานั่งที่ชานบ้าน หันหน้าไปทางรั้วไม้ไผ่ปลายพร้าพาดกับหน้าขา เขาฟังเสียงความมืด กลิ่นคาวลอยวูบวูบแล้วหายไป เหมือนมีผู้คอยย้ายลม กลางดึกผ่านไปซาๆ เหมือนน้ำเหนียวในหม้อแกง ตะเกียงในชานบ้านไหวตามลม เงาเสาไม้ทอดยาวซ้อนกันเป็นชั้นๆบนกระดาน เสียงกบห่างออกไป เหลือเพียงเสียง ติ๋ง ติ๋ง ของหยดน้ำค้างตกจากชายคาคำสิงห์พยายามคุมสติให้สงบ คำของตาเวียงกระซิบอยู่ในหัว ใจนิ่งกว่าลม ใจนั่นละคาถาแรก บ่ฮู้เวลาผ่านไปเท่าใด เขาคงเผลอกึ่งหลับกึ่งตื่น จนกระทั่งสายลมหนึ่งพัดเฉียงเข้ามากระทบหน้า แฝงกลิ่นที่เขาจำได้ทันที กลิ่นข้าวเย็น ยิ่งกว่าเย็น เขาลุกพรวด ปรับหูให้ฟัง เงียบ แล้วมีเสียงบางอย่างครืดคราดอยู่ใต้ถุนบ้าน ใต้ถุนที่เก็บไหข้าวไม้ฟืน และเครื่องมือทำนาคำสิงห์ย่องลงบันไดอย่างแผ่วที่สุด เขาก้มตัวลอดใต้ถุน ไฟฉายถูกเปิดฉับเดียว แสงพุ่งเป็นลำ พบแต่กองฟืนเงียบ นิ้วมือเขากระชับพร้าแน่นอีกครั้ง จะก้าวต่อ แล้วเงาสีดำบางๆก็ลื่นผ่านลิ่มแสงฉาย ราวสายน้ำมัน เขาหันตาม ทันใดนั้น ไฟฉายกะดับ แปะอย่างไร้สาเหตุ ความมืดกลืนกลายทุกสิ่ง เขายืนนิ่ง รู้สึกได้ถึงไอเย็นแล่นขึ้นจากพื้นดิน เขาท่องนะปัดตลอด เบาๆตามที่ตะเวียงเคยสอน สิ่งที่อยู่ในความมืดเหมือนถอยห่าง หรือเขาคิดไปเอง เขาบ่แน่ใจ จังหวะนั่นเอง เสียงประตูชั้นบนเปิด คำสิงห์เป็นหยัง แสงดาวตะโกนลงมา เสียงเธอสั่น อย่าออกมา เขาตอบทันที อยู่ข้างบนกับแม่เจ้า สัญชาตญาณเตือนให้กลับขึ้นไปที่ชานบ้าน เขาถอยซาซาพอพ้นใต้ถุนก็รู้สึกเหมือนปลอดภัยขึ้นเล็กน้อย เขาติดไฟฉายใหม่จนติด แสงตะเตียงบนนอกชานยังไหวริกริก เสาไม้เหมือนผู้เฒ่าที่ยืนเฝ้าตลอดคืน มีหยังบ่คำสิง แสงดาวถามอีกครั้ง น้ำเสียงแปรเปลี่ยนชั่ววูบ เขาหันไปมอง ดวงตาเธอเป็นประกายวาวแวบแปลก เหมือนแสงน้ำมันก๊าซจับสะท้อน หรือสายตาเขาล้าไปเอง ก่อนเขาจะทันพูด ฉับพลันนั้น สุนัขสามสี่โตจากท้ายซอยเห่ารัวพร้อมกัน เห่าเป็นแนววิ่งจากรั้วบ้านนางพุดผ่านมาหน้าบ้านแม่คำหล้า สายตาคำสิงสะดุดกับเงาดำใหญ่โผล่ผ่านยอดกล้วยข้างรั้ว เงานั่นกว้าง ร่างท่อนบนคล้ายคนไล่โต ขาแกว่งลอย มีใบกล้วยใหญ่สองใบเป็นปีกแผ่ เสียงวิบวิบวิบดังก้องเหมือนพะเยอกะหนังฟ้าออก
ผีกระหัง แม่คำหล้าพร่ำพำเบาหวิว จนแทบจะเป็นเพียงลม คำสิงห์กระโจนไปที่รั้ว เสียงปีกผ่านไปเหนือหัว เขาเงยหน้าทันที เงาดำหันหน้าแวบหนึ่ง ใต้แสงจันทร์สีมน เขาเห็นดวงตาวาววับ วาวแบบสัตว์หรือแบบคน เขาแยกบ่ออก แต่เพียงชั่วใจเดียว เงานั่นก็ทะยานออกจากรั้วไปทางวัด เหลือแต่ใบกล้วยไหวแห้ง จนเสียงขยี้ดัง กิ่งไม้ร่วงกราว อย่าตามเด้อคำสิงห์ แม่คำหล้าตะโกน แต่เท้าของเขาก็ออกวิ่งไปแล้ว เหตุผลบ่ทันใจ เขาวิ่งฝ่าประตูรั้วไผ่ออกสู่ทางดินที่โรยทรายจากงานบุญครั้งก่อน เสียงปีกนำหน้าเขาไปบ่ไกล เขาเห็นกระพริบเงาเหนือยอดตาล เขาเร่งแรงสุด ทว่าเงานั้นพุ่งหายไปทางสุมทุไม้ก่อนวัด ปล่อยความเงียบอันกดอึดอัดค้างไว้ เขาหยุดหอบอีกครั้ง ก้มลงเบิ่งพื้น หยดสีดำแดงสองสามหยดตกเป็นทางเล็กน้อย ชี้กลับไปทางคอกวัวนางพุด เขาเงยหน้า ฟ้ายังมืด แต่แถบขอบตะวันออกเริ่มมีเส้นสีเทาอ่อนๆขีดขึ้น บอกว่าอีกบ่นานฮุ่ง คำสิงห์ย่างกลับบ้านแสงดาวช้าๆทุกก้าวเต็มไปด้วยความหนักอึ้งแปลกๆ เขาบ่กล้าบอกว่าเขาเชื่อ แต่เขาบ่อาจปฏิเสธสิ่งที่เห็นด้วยตา หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก เมื่อกลับถึงบ้าน แสงดาวยืนรอที่ชานบ้าน ใบหน้าเธอซีดจัด แม่คำหล้าอยู่ข้างๆ มือยังกำมีดด้ามสั่น บ่เป็นหยังดอกแม่นางดาว มันไปทางวัดแล้ว ข่อยสิไปเล่าให้ตาเวียงพรุ่งนี้ ส่วนคืนนี้นอนกันก่อนเด้อ แสงดาวพยักหน้าอย่างฝืนๆ ข่อยรู้สึกเมื่อย ปวดท้องนิดหน่อย เดี๋ยวสิเข้านอน แม่คำหล้าจับแขนลูกสาว ไป นอนก่อนลูก แล้วหันมาหาคำสิงห์ ขอบใจหลายที่อยู่เฝ้า เอื้อยสิปิดเฮือนแน่ๆ คำสิงห์ยืนมองจนแม่ลูกขึ้นบันไดลับเข้าประตู เขาหันกลับไปมองรั้วอีกครั้ง ใบกล้วยยังไหวซาซา ทั้งที่ลมเงียบสนิท เขายกมือขอแตะด้ายแดงเบาๆ เหมือนขอให้มันบอกคำตอบบางอย่าง ยามสางแรกทาบบนยอดตาล เสียงไก่ขันรับกันไปทั่วหมู่บ้าน คำสิงห์เพิ่งรู้ว่าตัวเองยืนนิ่งอยู่นาน เขาสะพายพร้าหยิบไฟฉาย แล้วเดินไปทางวัด ตั้งใจจะไปหาตาเวียงแต่เช้า แต่บ่ทันถึงลานวัด เสียงโวยวายก็ดังมาจากทิศคอกวัวนางพุด โอ้ยน้อ ควายกูตาย เสียงนางพุดร้องแผด ขาดห่วงด้วยสะอื้น คำสิงห์หันหลังทันที วิ่งย้อนกลับไปที่คอกวัว
เขาเห็นชาวบ้านสามสี่คนเริ่มมามุง นางผุดนั่งกอดข้อตัวเอง สั่นระริก วัวตัวหนึ่งนอนนิ่ง ดวงตาเบิกโพลงแถวข้อมีรอยคล้ายเถือกฉีก เลือดสีคำซึมเป็นบ่อเล็กๆ กลิ่นคาวเค็มย่างที่เขาได้กลิ่นเมื่อคืน เห็นผู้ใดบ่ยายพุด ลุงจันถาม นางผุดส่ายหัวแห้งๆ บ่เห็นดอก แต่เมื่อคืนได้ยินเสียงดัง แทะๆ อยู่ข้างคอก กับเสียงใบกล้วยดัง ปับปับ ข่อยบ่กล้าออกมาเบิง คำสิงห์ยืนเงียบ รู้สึกถึงน้ำหนักสายตาหลายคู่ที่เหลือบมาทางเขา ราวกับต้องการคำอธิบาย เขาบอกตัวเองให้พูดความจริง แต่ปากกลับแห้งผาก เมื่อคืนข่อยเห็นเงาแปลกๆอยู่ท่งก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นหยัง แต่บ่ใช่สุนัขแน่นอน อย่าบ่เอนซื่อมันเด้อป้าใส ผู้เป็นคนเคร่งพิธีกรรมเอ่ยห้าม ของพวกนี้ยิ่งเอนยิ่งมา เอื้อยบ่มักดีดอก บ่ดีแน่แล้วสิปล่อยไว้จั่งซั้นบ่ ลุงจันบ่น ต้องไปหาตาเวียง พาเฮาทำพิธี
คำสิงห์พยักหน้า เขาจะไปอยู่แล้ว แต่สายตากลับสะดุดกับรอยบนพื้น รอยที่เขาเห็นเมื่อคืน เป็นรอยฝ่าเท้าคนจมลึกสลับกับรอยลากยาวไปทางหมู่บ้าน รอยฝ่าเท้านั้นใหญ่กว่าของเขานิดหน่อย ซ้อนหน้ากันหลายชั้นเหมือนมีการกลับไปกลับมาหลายรอบ เขาก้มลงจับโคลน รู้สึกได้ว่าเพิ่งเหยียบไม่นาน เสียงหนึ่งดังจากด้านหลัง คำสิงห์เอื้อยขอแหน่ คำสิงห์หัน เห็นตะเวียงเดินมากับหมอเวียง คนหนุ่มกว่า สวมเสื้อขาวสะอาด ถือถุงผ้าใบเล็กที่น่าจะมีคาถาเครื่องราง ตะเวียงมองร่องรอยบนพื้นครั้งเดียวก็รู้ คืนนี้มันมาแล้วจริงๆ หมอเวียงวางถุงผ้าลง คว้าเชือกสายสิญจน์ขาวออกมาผูกเสาคอก ทำปมแปลกๆ แล้วเริ่มท่องคำ นะโมพุทธายะ เสียงพึมพำลึกหนักแน่น ตะเวียงยืนเงียบ หลับตาเหมือนฟังเสียงในดิน ในอากาศ ในระหว่างหยดเลือดและกลิ่นคาว พวกเจ้าอย่ากล่าวถึงมันดังๆ ตะเวียงเอ่ยเบา ของพวกนี้กินเสียงคนได้ ยิ่งเรียกยิ่งมาถึง นางพุดสะอื้น แล้วควายข้อยสิบ่ได้กลับคืนแล้วบ่ตะเวียง สิ่งหาอย่าเสียดายเกิน ของคุ้มครองคนก่อน ตะเวียงตอบเรียบๆ คืนนี้ปิดเฮือนแต่หัวค่ำ อย่าออกไปเฮ็ดหยัง ตั้งขันห้าหน้าหิ้งพระ ไหว้แม่ธรณี ขอให้ทุเลา คำสิงห์มองทั้งสองหมอธรรม จับด้ายแดงที่ข้อมือตัวเองนั่นขึ้นอีก เขาอยากถามร้อยคำถามแต่เก็บไว้ก่อน เพราะความวุ่นวายรอบคอกกำลังเพิ่มขึ้น ชาวบ้านเริ่มเอาเกลือมาโรยรอบคอก เอาเถ้าถ่านกวาดเป็นวง ลุงจันทร์ผูกมีดพร้ากับเสาไม้ไผ่ เสียงสวดของหมอเวียงดังสม่ำเสมอ ราวเสียงลมใต้ดิน สายลมอ่อนๆพัดอีกครั้ง กลิ่นคาวค่อยๆจางลง เหลือเพียงกลิ่นดินชื้นและหญ้าใหม่ ตะวันเช้าหยิบเส้นแสงแรกมาวางบนยอดตาล ใบกล้วยหยุดไหว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจคำสิงห์กลับไม่สงบ เขาสบตาตาเวียง ผู้เฒ่าพยักหน้าเหมือนรู้ทันความคิด มื้อค่ำเจ้ามาหาข้อยที่วัด ข้อยสิเล่าอดีตของบ้านหนองคำให้ฟัง คำสิงห์ครุ่นคิ้ว อดีตจั่งใดตา ตะเวียงหันมองทุ่งกว้างไกล อดีตของผีกระหัง ผีปอบ และโลหิตหมอธรรมที่ยังไหลอยู่ในคนหนุ่มผู้หนึ่ง ที่ยังบ่ยอมฮับ คำสิงห์เผลอกำด้ายแดงแรงจนเจ็บ รู้สึกว่าลมบนทุ่งกว้างเริ่มเย็นขึ้นอีกครั้ง ทั้งที่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว เขาหันไปมองแนวใบกล้วย เงาใบห้อยนิ่ง แต่เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่หลังความนิ่งนั้น และในค่ำคืนที่จะมาถึง เขารู้ดี บ้านหนองคำจะได้ยินเสียง วิบ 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 อีก ครั้งนี้อาจดังและใกล้กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ